อ่าครับสวัสดีครับกาวันนี้ก็มาพบกับผมกับเหล่านะครับบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับกาวันนี้ก็จะพามาตกปลาตก
โยก ก็โยกโยกออกมาก่อนโยกให้มันเป็น
สปิวตกชิงหลิวนะครับ ขามาก็เป็นไม้เดิมนะครับไม้ที่ว่าผมเคยมาทุกๆที่นะครับ
ได้ไหม
อ่าเป็นไม้บึงแบเมาะนะครับไม้ ธรรมชาตินะครับกาวันนี้ก็
เดี๋ยวไม่เวียงไม่ได้
มาติดตามมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมาเหล่าไม้นะครับขาไม้นี้ก็มาทุกที่ไม่เคยมีคำว่า
ยังไม่เยอะ
ยังไม่ได้โอ้ยยังไม่ถึง
ผิดหวังครับ ขามาทุกที่นะครับกาวันนี้ก็ลงมาติดตามมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมาเหล่าไม้ครับกาวันนี้ก็มานู่นนะครับเซียนตีนะครับข้างหลังนั่นก็นองชายแดนครับ ก็ลุ้นกันเลยครับ
โยกเลยนะครับ
ลุ้นกันเลยครับ
ไม่ได้เป็นเหมือนไม่ได้หรือว่าเป็นให้มันเข้า เออเป็นนั่นแบบนั้นแหละโยกไป อ่าเห็นไหม
กาวันนี้กับผมก็จะเล่นลิ้วนะครับ ลิ้วกระยะสามหกนะครับเหมือนเดิม กาวันนี้ก็เซียนตีก็เล่นลิ้วด้วยนะครับ
มันมันนอนอ่ะ
ส่วนน้องชายเดนกระตกสปิวครับ
ไม่เหมือนไม่ อืมเออพอ เห็นไหมว่า
นี่ ขึ้น
จมไหมครับ
ขึ้นเลยเดี๋ยวขึ้นเต็มเลย
แน่
อืม อืม
ไม่ได้เลยรับเล่นสปิวมันเดิมเบิกสุด
อืม
อืมลอยมาลู่
เอ๊ะอืม
มาเลยครับตัวเล็ก
อืมไม่ได้เปลี่ยน
อุ้ย
ทุนสั้น นี่เปลี่ยนดงใส่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองมัน
เรียบร้อยครับมาอีกตัวแล้วครับ โอ้โหวิ่งเลย
อ๋อมันจมแล้ว
นั่นเลยตุ่นมันสั้นอ๋อตุ่นยาว
แล้วสีอ้วน
คิดแล้วแจ็คคิดแล้วแจ็ค
อ่ามาเรือแล้วครับกองเจ็ดปี
คิดแล้วแจ็ค
ครับตามมาเลยนะครับติดๆครับ ไม่ต้องอยากเลขนี่
อืมมามันดึงเองเลย
แล้วทำไมไม่ขึ้นมา
ถึงว่าเตี้ยม อืม อืมป่าโมเลยมึง
ไอ้ทีมลูกมันแต่คนเดียว หนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้ว
มันก็สต็อปเปอร์ใหญ่เลยวะ
อืม เออนะ
ภาพอย่าง
โอ้ยยา
ลง โอเค
ฟ้าไม้หลักมัน
เหยื่อตีตกก็เหมือนเดิมนะครับเหยื่อไส้เดือนครับ
ดิ้น ดิ้นไปก่อน
ตรงมาไหนครับ
ถูกไหม
ตรงครับ
อ่า
อ่ามาเรือนะครับของหนองใจเดือนครับตกกระปิวนะครับ
ได้ได้
ฝีมือนะครับสุดยอดครับ
อ่ะพอแล้วพอแล้วได้ไหม
ลูกหายไปไหน นี่หันมาไม่เจอของลูก หรือว่า จมแล้วมั้ง หรือว่า เอา ปล่อยไฟเลย แบบ
ฝากมึงจับเอา
ตวัดทีเดียวเลย
ยืนต้องยืนต้องยืนเลยต้องยืน โยกไปหน้าไปหลังโยกไปหน้าไปหลัง เฮ้ยเดี๋ยวสายมันจะพันกัน
เอาขึ้นอีกนิด
ติดนี่พอ
ได้แล้ว
เปลี่ยนมานิดเดียวนะเออ โยก อาจจะเห็นมันนักสาย
เอา โอเค
เอาตรงนี้ก็ได้เอา
ทำไมมันใกล้จังอ่ะ
อ๋อก็เรายังเหวี่ยงไม่ค่อยนั้น
จม ไม่ติดครับไม่ติด ว่าวนะครับ
เอาละ
เดี๋ยวนะจีกินเองลูกไม่เป็นไร
อ้าวจมแล้วจมแล้วจังหวัดเร็ว
อุ้ย
วัดเบาๆเลยอย่าเร่งเกิน
เดนเลย กูนี่เสียวกูเล่เลยนะว่าได้
ติดด้วยติดอ่าฝีมือ
เนี่ย
เสียวเบ็ดหัก
นั่นเลยกูได้ซื้อสักกูสปาตันไหมเหล่านี่
ไหนเอามาเร็ว
อืมอยู่ใช้ได้
ส่งให้ลุงจับส่งให้ลุงจับเออระวัง
นั่นเอาละ
ดึง
กล้องหนองใจแดนนะครับ
ถอดนี่ถอดนะ
อ่าเห็นไหม
ดู
มาเลยนะ นี่นะ
เลิกเล่นอยู่ใช่ไหม
โอ้กินเลยว่าไอ้ยาตายอยู่เลย
ดิ
อืม
เล่นอยู่
เดี๋ยวเลยบอกว่าอย่าเพิ่งเล่น
ไปเล่นไปบ้าง
จมเลย
เอาเด่นเอาเลย
อืม ใส่สวยนะกับตัวนี้
ทำไมลูกตกลูก ลูกตกลูก
นี่ครับ
ลูกมันไม่ถือว่า
เนี่ยโอ้โยกไป ปุ๊บโยกไปก่อน เดี๋ยวต้องผลักเนี่ยผลักไปผลักมานะ ไปทางนู้นหลังเห็นไหม
ก็ได้ปะ
แต่ เจ็บซ้าย ปุ๊บนิดเดียวผลัก ผลักใบหน้าผลักกับหลังผลักใบหน้าผลักกับหลัง โยกโยกใบหน้าโยกเออโยกมาเออแบบนั้นแหละเออแบบนั้นแหละ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
อืมมาอีกตัวนะครับของเทียนปี ใส่สวยนะ
แทงตีนมันตึงเกิน
พอ
อะไรพอ
พอแล้ว
คืออะไร
นั่นนี่
อาหาร จะอ้อย ไม่ต้องเยอะ
อ่า
โอ้ยอ้อยนี่ใส่ในกระปุก ใส่ในถัง
อืม
กินไหมวะ
กินแล้วนะวะโทนนะ เห็นไหม โทนนะครับกินโทนนะ
เอ้ยจับเออ
ได้ไหมอยู่ไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูก
เอาตา
หืม
เอาตา
เอาไหมอ่ะ เห็นตรงนั้นเอาไหม
โอ้ย
คิดตรงนั้นของลูกละ จม
ปลาเล่นอยู่นะเพื่อนปลาเล่นอยู่นะ
เอาเรื่องสีน้ำรัวใช่ไหม ถามฟองด้วยน้องดี
อืม เออ ให้มันเข็งไปก่อนเลย
จมแล้วเราดิ
จม
จมแล้วเรา เรียบร้อย โอ้วิ่งยาวยัง โอ้มาเร็วลาวนะครับของเรื่องตี
อยากทำได้แต่เพนะ
มีใคร บอก
ตอบ ตอบ กล้าจริง
หามันไม่ดีมันมันไม่ ของเรียน
จมแล้วอืมมาอีกตัวแล้วครับ
แม่แม่
เอาไปท่า
จับจับจับ
หรือตุกที่
จอยไปครับผม
ทำไมนะเมื่อตามมึงมาตรงนั้นสิ
จุนมันขึ้นมาต่ำไง
โอ้
จ้า ครับ
แต่
อืม
จากการก็คือ มา อยู่ที่กี่ ส่วน
มาเลยลูกนกเวียดนามกันนะครับ อ่านะครับ
อ่าดำหน้าไม่เห็น
เฮ้ยตัวนำไปทางว่ะ
เดี๋ยว
นกเวียดนามนะครับลูกนกเวียดนาม
มันเป็น ตัดเอา ไม่ได้ให้มันยาวไปอีก พอ อีกนิดนึงเออแล้ว
พอมันแกว่งไปหน้าก็โยนเลย ปล่อยเลย
กี่จังหวัดเลย
ก็ดูเลยเรากะจังหวะเอาเอง
เรียบร้อยครับ
เอาไว้ก็ปรับตัว
อืมรุด ไอ้ย่า
เดี๋ยวให้มันกระดุกแบบนั้นเลยมันกระดุกแบบนั้นมันทำไม่ได้อืม ให้มันเออแกว่งไปตึงๆนะปุ๊บแล้วก็พอมาข้างหลังแล้วก็พอพอเราจะเหวี่ยงก็ไป
งั้น
วางดูหางตรงนี้ พอแล้ว หมุน
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นอะไร
วัวเกี่ยวกันเลย
อืมลาวิ่งออกไปเลย
ตกใจนะวะ
โอ้เนี่ย เรียบร้อยครับตัวนี้
เดี๋ยวมันทำได้สองห้าวิ่งมา
ไม่ล่ะ
มือฟิน
อืมอืม
มันก็ต่างมายังไง
นะ
ขึ้น
เรียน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 มาก นั่นเดินนักฟังตา
มาใครได้ครับ
แต่ว่าสิ เยอะอย่าดึง เฮ้ยเฮ้ย เอา หมุนหมุนหมุนเข้ามา
อืม
มันอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้สวยจริงครับ โอ้ย
ครับก็วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับก็มาเล่ปลาที่ว่าได้กันนะครับ วันนี้ครับก็มาเล่นะครับมานไม่มาน
ผมนะดึงดีเบ็ดละ
นะครับ ก็มานนะครับมาไม้นี้ก็ ไม่ผิดหวังนะครับก็ได้ทุกที่นะครับ ได้กลับไปทุกที่นะครับก็มานนะครับก็มาเล่ปลากันครับวันนี้ อ่าก็มาเล่ปลาที่ว่าได้กันนะครับวันนี้นี่นะครับ ประมาณทุกที่นะครับมาไม้นี้นี่ครับ ได้แล้วนะครับวันนี้ประมาณสามลูกน่าจะได้นะนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับมาไม้นี้นะครับไม้บึงใบมกนะครับไม้ธรรมชาติครับ อ่าครับเดี๋ยวกับผมการเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับการล่ากันก่อนนะครับวันนี้ครับ